กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอหนองโดน ภูมิใจเสนอ การต่อทะเบียนวิสาหกิจชุมชน และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ประจำปี 2568 อย่าลืมมาต่อทะเบียนวิสาหกิจชุมชน และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 30 มกราคม การต่อทะเบียนสำหรับวิสาหกิจชุมชน และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน โดยยื่นแบบสวช 03 และมีเอกสารครบทั้ง 8 รายการ ดังนี้ 1. หนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน หรือทวช 2 2. เอกสารสำคัญแสดงการดำเนินกิจการทวช 3 3. บัตรประจำตัวประชาชนผู้ยื่นแบบ หรือผู้มีอำนาจทำการแทน 4. หนังสือมอบอำนาจให้ทำการแทน 5. บันทึกแจ้งความกรณีทวช 2 หรือทวช 3 สูญหาย 6. ข้อบังคับหรือข้อตกลงของสมาชิก 7. แผนประกอบการของวิสาหกิจชุมชน หรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน 8. ผลการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชน หรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ทั้งนี้ หากไม่มาต่อทะเบียน 2 ปีติดต่อกัน จะถูกเพิกถอนทะเบียนวิสาหกิจชุมชน ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน พุทธศักราช 2548 สามารถรับและยื่นแบบคำร้อง ณ สำนักงานเกษตรอำเภอที่จดทะเบียน ระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 มกราคม 2568 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองโดน โทรศัพท์ 036 397 065 หรือสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่าน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานเกษตรอำเภอหนองโดน อย่าลืมมาต่อทะเบียนวิสาหกิจชุมชนกันนะคะ